ตอนนี้ก็สามทุ่มกว่าแล้ว ก็เพิ่งล้างเกียร์ ฮอนด้า Jazz จี ดี ปีศูนย์สามศูนย์สี่ ตัวแรก ก็ ผมก็มีความลับอะไรจะบอกเกี่ยวกับเกียร์ตัวนี้นะเกียร์เป็นเกียร์ที่ว่า ไม่มี torque ใช้ flywheel ไอ้รถเกียร์รุ่นนี้ผลิตออกมาเมื่อปี ปีคศคศสองศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์สามศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าประมาณนี้ ปีนี้ก็ปียี่สิบสี่ก็ประมาณยี่สิบปี อายุรถก็ประมาณยี่สิบปี เกียร์รุ่นนี้นะ ภายในยี่สิบปีเนี่ยที่ ผมได้ผ่า ผ่าอย่างเงี้ยเปลี่ยนโอเวอร์ฮอลอย่างเงี้ยชุดใหญ่ๆอย่างเงี้ย นี่คือลูกที่สอง ในรอบยี่สิบปีที่ทำนะ แต่อาการการแก้การกระตุ้งกระตุกแก้เยอะแก้บ่อยเป็นร้อยๆคันนะแต่ว่าที่ผ่าอย่างเงี้ยผ่าผ่าเปลี่ยนไอ้พวกเนี้ย ในรอบยี่สิบปีนี่คือลูกที่สอง นี่นะคือลูกที่สองที่ผ่าอย่างนี้นะนอกนั้นไม่ได้ผ่าแค่แก้ไข หลักๆแล้ว ที่จะบอกคือ ตัวเนี้ย สังเกตดีๆว่ามันจะไม่มี solenoid ควบคุมภายในเกียร์เลย มีชุด linear ตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้ที่อยู่หลังเกียร์ที่เวลามีปัญหาก็ให้ให้ดูตัวนี้นะดูในหลังเกียร์ชุด linear มัน ตัวน้อยสามตัวนี้เป็นตัวหลักและมีอีกตัวนึงเป็นตัว ตัวนี้ข้างเครื่องเกียร์ เป็นตัว lock up แต่นี่หลักๆคือตัวนี้ การมันไม่มีเราต้องมองว่ามันไม่มี torque flywheel กับ torque มันมีหน้าที่ขับเคลื่อนกำลังต่อเชื่อมเครื่องกำลังต่อจากเครื่องยนต์มายังเกียร์ ส่วนการจับของชุดคลัตช์หรือหม้อขยายสายพานนั้นใช้แรงดันมาจากปั๊ม ตรงนี้เราจะมองออกเลยว่ามันไม่ใช่ปั๊ม ปั๊มตัวแค่นี้ ปั๊มตัวนี้น้อยไม่ใหญ่หรอกแค่นี้ มันใช้แกนเนี่ยปั่น flywheel ตัวนี้ เสียบเข้านี่ ไอ้นี่อยู่ในนี้ เออกลับหัวก่อนปุ๊บ นี่ ปั๊มอยู่อย่างนี้ ปั๊บนี่ พอตัวนี้หมุน ตัวนี้หมุนปุ๊บปั๊มก็หมุนตามเห็นไหม คือปั๊มหลักๆแล้วปั๊มเนี่ยตัวนี้ตัวเดียวเลยสร้างแรงดัน สร้างแรงดันไปหม้อชุดหม้อนี้หม้อขยายนี่ ไปชุดคลัตช์ แต่ละตัว flywheel ไม่มีน้ำมันเข้า แต่มีสปริงเพื่อลดแรงกระชากเวลาคลัตช์จับ แล้วก็หลักๆแล้วเวลาเราเร่งเราต้องมองให้ออกเวลาเราเร่งเร็วๆความเร็วของรถเราเร่งยิ่งเร่งรอบสูงขึ้น แรงดันปั๊มมันก็ต้องสูงขึ้นแต่ถ้ามี torque converter มันจะมีการจับปล่อยของชุด turbine ใน torque มีแผ่นคลัตช์อยู่ เพื่อให้ชะลอรอบไม่ให้รอบเกียร์หมุนตาม เครื่องยนต์ถ้าไม่เช่นนั้นมันจะพังมันจะระเบิดก่อนเพราะรอบเครื่องรอบเกียร์ไม่ทันเครื่องดึงกำลังเยอะ แต่แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเกียร์รุ่นเนี้ย ยิ่ง torque เครื่องหมุนเร็วใช่ไหม torque flywheel เนี่ย หมุนเร็วเท่าไหร่ ปั๊มก็หมุนเร็วเท่านั้น และแรงดันน้ำมันที่ส่งกระจายไปยังชุดลูกสูบชุดคลัตช์พวกนี้ แล้วมันจะควบคุมยังไง มันก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวควบคุม เป็นตัวเปิด เปิดปิดปล่อยคือว่าเพิ่มหรือลดแรงดัน ในการจับของชุดคลัตช์และหม้อขยะสายพานโดยจะมีเซ็นเซอร์ สามตัวนี้ เป็นตัวจับความเร็วของชุดเฟืองประมวลผลว่าโซลินอยด์พวกนี้ควรยกขนาดไหน ปิดขนาดไหนเปิดขนาดไหน เพื่อให้การจับที่สมดุล ถ้าว่า มันถึงไม่ค่อยมีปัญหาเพราะอะไรเพราะว่ากองตันขนาดนี้ไม่น่าวิ่งได้นี่คือมันไปไม่ไหวแล้ว มันตันตันปึกเลย มันก็เลยมีการวืดเห็นคาดดูดิสภาพ สายพาน ไม่มีปัญหาใช่ไหม โอลิงก็ไม่แข็งนะ แต่กองมันตัน หลักๆตัวนี้ทั่วมีการเกียร์กระตุกปึ้งบ้างอะไรก็กระเด้าลึกๆๆให้ดูชุดดินอย่างนี้มันอยู่ด้านนอกน็อตแปดตัวเบอร์สิบถอดแล้วก็ล้างมันจะมีกองด้านในด้วยจะมีกองคล้ายๆกองไฟอย่างเงี้ย เนี่ย ตัวเนี้ย มันตันหรือเปล่าวาล์วพวกนี้ติดขัดไหมเพราะว่าชุดนี้ชุดจากปั๊มนี่มันจะมีท่อส่ง ขึ้นมาเข้าตัวนี้ นะเอาชุดนี้แล้วก็ไปยังโซลินอยด์แล้วก็ยิงกลับไปยังชุดต่างๆแล้วก็ที่ฝาท้าย ชุดนี้มันก็จะมี มีสมองกลอีกชั้นหนึ่ง อ่า มันออกแบบมาดีมากเลยนะแต่ว่าทำไมเขาเลิกเขาไม่ได้ใช้ torque ก็ไม่รู้ เพราะว่าพอรอบมันจัดขึ้นสงสัยจะควบคุมไม่อยู่ เพราะว่า รอบจัดต้องลดกำลังแรงบิดจาก torque ก็ต้องใส่ torque แทนถ้าว่าเอา flywheel อย่างนี้แรงบิดมันก็เต็มที่เพราะมันไม่มีการฟรีอย่าง torque มันสามารถฟรีได้ เขาคงประมาณนี้แต่ว่า พอตัวนี้เขาก็ออกแบบนี้เพราะว่ามันผมยังไม่เคยเจอสายพานขาดแล้วและเพิ่งได้ผ่าทำอย่างเงี้ยเพิ่งไม่รู้สอง นอกนั้นก็แก้พวก linear พวกนี้พวก แก้อย่างอื่นอะแก้เซนเซอร์การกระตุกตุ่มก็หายแล้ว อืมแต่ว่ากองไม่เคยเจอกองตันทีเพราะน้ำมันน้ำมันมันไม่ผ่านนี่ มันไม่ผ่าน torque พอไม่ผ่าน torque มันก็เลยมันก็เวียนในตัวมันเองมันก็ไม่มีแรงอะไรปั่นเยอะแต่ถ้าผ่าน torque ปุ๊บมามันมีสบายดันไปดันกลับแผ่นคลัตช์เยอะมีการหมุนเวียนเยอะขึ้น มันก็เลยตันแล้วสมองกลวาล์ว เกตวาล์วมันจะ รุ่นนี้จะไม่มี check ball นะ ไม่มี check ball แล้ววาล์วค่อนข้างใหญ่ๆแล้วก็ไม่มีการติดขัดเลย ซึ่งโดยรวมแล้วออกแบบมาดีถูกนะ มีกอไซนี่ลูกหนึ่งไม่มีเช็คบอล บาแบบไม่งานแบบไม่ซับซ้อนเยอะด้วย ไม่มีอะไรเลย หลักๆตัวนี้สำคัญที่สุด ตัวนี้กับเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ถ้าค่าต้านทานไม่ได้ปุ๊บเพี้ยนเพี้ยนระบบเพี้ยนทีเลย คือบอกว่าทำไมต้องเอาเซ็นเซอร์ตัวเก่าลูกเก่ามาใส่ถ้าเปลี่ยนเกียร์มาเงี้ยเพราะอะไรค่ากล่องมันรับรู้ว่าตัวนั้นเข้านี้ตัวนี้ถ้าเกิดเอาตัวอื่นใหม่ใหม่มาใส่แล้วค่ามันเพี้ยนมาแล้วปัญหามันเกิดตามมา แต่ถ้าเรารู้หลักปุ๊บมันก็อ้าวนี่ แล้วก็รุ่นเก่าคู่ตัวมันจะเป็นจานอย่างนี้เป็นเป็น ลูกสูบอันนี้ลูกสูบ ลูกสูบสองตัว มีตัวนึงแต่อันนี้เป็นเป็นจานเหล็ก แต่ที่สั่งมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ได้เลย นะ มันจะดีกว่าแข็งแรงปุ๊บ นี่เปิดอันนี้ตัวนี้เหมือนกัน นี่นี่ก็ดีเหมือนกัน ไอ้ตัวนี้ กับตัวนี้ อันนี้เป็นโอลิง แต่นี่เป็นนี่ลูกสูบ แต่ชุดโอลิงเขาให้มานะมาสั่งชุดใหญ่มาก็มีโอลิงมาให้ อ่าซีน ประคัด สะพานเส้นใหม่ สอง สายพานแท้ เส้นไม่ใหญ่เส้นสั้นๆเท่ากัน ถ้าว่าขอให้มันยาวนี่ เนี่ย ลูกที่สอง ก็ส่วนมากราคาราคาไหลมันแพงไง เราก็ไม่ค่อยสู้กันซ่อมหมูซ่อมเกียร์สองหมื่นกว่าเงี้ยแบงก์เขาไม่ค่อยสู้กันแต่ว่าเราถามว่าถ้าสองหมื่นกว่าคือเราเราเราเปลี่ยนอย่างนี้หมดเลยอ่ะ แล้วมันก็ใช้ได้ยาว บางคนก็ไปเปลี่ยนเกียร์เชียงกงมาเจอดีวิดีก็รถเป็นยี่สิบปีแล้วนะเกียร์ก็ต้องยี่สิบปีแล้วถ้าเชียงกงอ่ะ แต่นี่ก็เหมือนกับเราเริ่มนับหนึ่งใหม่ ก็ไม่มีแล้วก็ล้างนี่ก็เพิ่งล้างเสร็จเดี๋ยวไปพักผ่อนก่อนพรุ่งนี้ประกอบต่อ นะตอนเนี้ยหม้อจิกๆเลย ไม่มีรอย แต่พานมันมันดูยุ่ยๆหน่อยนี่มันตึงเปี้ยเลยอย่างหนา ตาช้าง อ่าพรุ่งนี้ประกอบอืมยังไม่ได้ นั่นเลยอ่ะพักผ่อนวันลอยลอยกระทงก็ลอย แต่ไม่ได้ไปเหนื่อย เพิ่งล้างเร่งล้างเสร็จพรุ่งนี้เขาจะมาอีกลูกประกอบ มาจากสุพรรณเนาะ เป็นเกียร์อะไรบิซูอะไรมาแล้วล่ะ อะไรมาละพรุ่งนี้ก็ประกอบ ตรงนี้ก็พรุ่งนี้ก็เสร็จเลยค่ำๆนะ นัดเอาว่าอาทิตย์ที่มารับได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เคลียร์งานงานแล้วก่อน อ่ะวันนี้ก็กูดไนท์ครับ